เศรษฐีคนหนึ่งรู้สึกถูกใจลูกสาวชาวนาผู้ยากไร้ผู้หนึ่ง เขาเชิญชาวนากับลูกสาวไปที่สวนในคฤหาสน์ของเขา ที่สวนหลังบ้านพื้นที่กว้างใหญ่ประดับไปด้วยต้นไม้สีเขียวและก้อนหินขนาดเล็กสีดำกับสีขาว เศรษฐีบอกชาวนาว่า ท่านเป็นหนี้ข้าจำนวนหนึ่ง แต่หากท่านยกลูกสาวให้ข้า ข้าจะยกหนี้ทั้งหมดให้ท่าน ชาวนาไม่ตกลง เศรษฐีจึงบอกว่า ถ้าเช่นนั้นเรามาพนันกันไหม ข้าจะหยิบหินสองก้อนขึ้นมาใส่ถุงผ้านี้ ก้อนหนึ่งสีดำ อีกก้อนหนึ่งเป็นสีขาว ให้ลูกสาวของท่านหยิบก้อนหินจากถุงนี้ หากนางหยิบได้ก้อนสีขาว ข้าจะยกหนี้สินทั้งหมดให้ท่าน และนางก็ไม่ต้องแต่งงานกับข้า แต่หากนางหยิบได้ก้อนสีดำ นางต้องแต่งงานกับข้า และแน่นอนข้าจะยกหนี้สินทั้งหมดให้ท่านด้วย เมื่อชาวนาพยักหน้าตกลง เศรษฐีก็รีบหยิบหินสองก้อนใส่ถุงทันที หญิงสาวเหลือบไปเห็นว่าเศรษฐีหยิบก้อนหินสีดำทั้งสองก้อนใส่ลงไปในถุงผ้า หากเธอไม่เปิดเผยความจริงที่ว่าเศรษฐีนั้นขี้โกง เธอก็ต้องได้แต่งงานกับเศรษฐีขี้โกงผู้นี้ แต่หากเธอเปิดเผยความจริง เศรษฐีย่อมเสียหน้าและอาจยกเลิกเกมนี้ แต่บิดาของเธอก็ยังคงเป็นหนี้เศรษฐีต่อไปอีกนาน เธอจึงคิดหนักว่าจะแก้ปัญหายังไงดี เมื่อถึงเวลาที่ต้องหยิบก้อนหินในถุงผ้า ลูกสาวชาวนาเอื้อมมือลงไปในถุงผ้า หยิบก้อนหินขึ้นมาหนึ่งก้อน ทันใดนั้นเธอปล่อยก้อนหินในมือร่วงลงสู่พื้น กลืนหายไปกับก้อนหินสีดำและสีขาวของสวนหลังบ้าน เธอมองหน้าเศรษฐีพร้อมกับเอ่ยว่า ขออภัยที่ข้าพลั้งเผลอปล่อยหินร่วงหล่น แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อท่านใส่หินสีขาวกับสีดำอย่างละหนึ่งก้อนลงไปในถุงนี้ ดังนั้นเมื่อเราเปิดถุงออกดูก้อนหินที่เหลือ ก็ย่อมรู้ได้ทันทีว่าหินที่ข้าหยิบไปเมื่อสักครู่เป็นสีอะไร เมื่อเปิดออกมาดูที่ก้นถุงเป็นหินสีดำ ดังนั้นหินที่ข้าทำตกย่อมเป็นสีขาว ชาวนาพ้นสภาพลูกหนี้และลูกสาวก็ไม่ต้องแต่งงานกับเศรษฐีขี้โกง คนเราส่วนใหญ่ถูกสอนมาให้มองปัญหาแบบขาวกับดำ แต่ไม่ใช่ทุกปัญหาที่สามารถแก้ไขได้อย่างขาวกับดำเสมอไป ในทางตรงข้ามหากเรามองต่างมุม จะพบหนทางการแก้ปัญหามีมากกว่าหนึ่งทาง และบางสถานการณ์หนทางในการแก้ปัญหาอาจมีมากกว่าสองทาง และการยืดหยุ่นพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ เป็นวิธีการแก้ปัญหาของคนที่มีปัญญา